แม่ตกปลาหนองทุ่งใหญ่ที่แรกครับกับผู้จัดการจูดีเนาะเอ้าเอ้าติดเสยตัวใหญ่อยู่โอ้ โอ้ สวยตัวนี้แม่ปลาบูครับของแท้ตัวใหญ่
เบิดบ่เบิดกับค่าข้อเท่านั้นล่ะ
ครับ
เหนื่อยกันนั้นสั่นเลย
ป่นปลากับทอดปลานะครับ อย่างเนี่ย
อันนี้เจียวไว้ยังไง
สวัสดีครับเจ้าบ้านนอกครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาหาตกปลาอยู่หนองทุ่งใหญ่ครับพื้นที่ใกล้ๆเถียงนี่แหละเนาะ กะมานำแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> แม่ตกปลาหนองทุ่งใหญ่ที่แรกครับกับผู้จัดการจูดีเนาะผู้จัดการจูดีมานำว่าจะบ่แดดครับแต่ว่าแดดคือออกแล้วเนาะนี่ แล้วก็พอดีเอาห่มมาอยู่ดอก เพื่อ มีอุปกรณ์จะได้มัดไว้ละห่มเพราะว่าห้องบ่ได้เอาหน้าต่างมา เดี๋ยวลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะนี่ตกใกล้ๆนี่แหละครับ ปลามันน้ำท่วมเนาะมันก็ขึ้นมาทุกหม่องแล้วครับปลากาหรือปลาหมอช้างเหยียบเนาะใส่คันไม้ไผ่ครับมื้อนี้ ลงเบ็ดที่ผมใส่มื้อนี้ครับเป็นลงเบ็ดจินดามณีเบอร์ห้าเนาะที่ผมใส่สำหรับตกปลากาหรือปลาหมอช้างเหยียบครับ ตัวนี้เนาะ น้ำเลิกอยู่ดีไหม ต้องเอาขอบฟังอีกนิดนึง โอ้ค่อยๆจมปลาบูบ่เหรอ ฮึ ฮึ ฮึ
ปลาใส่
ใส่เดียวแล้วแม่
ปลา
ปล่อยฮะ น้อยโพด
บ่แม่นเอาเหี้ยไปเบิดแล้วบ่
หล่อนวะ อือฮึกินของเตอีกแล้ว อืม โอ้ตัวใหญ่ขึ้นมาอยู่ตัวนี้ อ้วนดีเลยนะ
เอาแม่มันกินแซ่ไว้
ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอยู่ครับเอาไว้ก่อนเนาะ คุณแม่ตรงแม่ว่างเบ็ดไว้ตรงนั้นนะเป็นตะซิดอยู่ย้อนพุ่นก็ได้
ไป
ตรงแม่ว่างเบ็ดไว้เปิดเปิด ง่ายใบบัวขึ้นนะมันก็จะมีหมองย้อนโหลด ปึ๊บเอาเอาเอาต่ออีกแล้วครับ ติดแล้วมั้ง โอ้ สวยตัวนี้ <laughs> มีตัวใหญ่อยู่ เนี่ยครับใส่สวยที่ตามหาต้องใส่นี่เนาะ เฮ้ยแม่แม่ ลากแล้วแม่ลากแล้ว
หลากมันหลาก ไหน เดี๋ยวเอานี้ลงก่อน
ติดแล้วแม่ติดแล้ว วัดนี่นี่ตัวใหญ่
อ่ะ ให้มันเสียอยู่นี่ล่ะ
ดู
ได้แล้วบัดนี้
ตัวซ้ำกันเลยครับโอ้ใหญ่กว่าของแม่ใหญ่กว่าอีกโอ้ยหลุดซะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้วจ้าสำ สำเร็จแล้ว
แม่เสร็จโอ้
อ้าว
วางไว้ก็ได้เด้อถือสองคัน
หนีน้ำเยอะ <laughs> ปัวปลอมหัวซักหัวขวมไป
เอ้า ดึงขึ้นแล้วค่อยกิน <laughs> โอ้ตัวน้อยครับ เอ้าเอ้าโอ้ยเออว่าสั่นติดใบไม้ <laughs> ตกใจน้ำ <laughs> ตัวนึงนะ ปล่อย เอ้าเอ้าติดเสยตัวใหญ่อยู่โอ้ โอ
มาอีกตัวหนึ่งแล้วจ้า
้ตัวงามอยู่ครับป่าว่ามันจะตัวน้อยช่วงน้ำขึ้นมันมาเนาะ
ตัวหนึ่งแล้วจุดีเฮา
มานไว้แม่มานแล้ว
อันนี้บ่แพ้พ่อเตยแล้วมื้อนี้
ได้ยินเสียงพ่อเพิ่นเพิ่นอยากขึ้นไปหาพ่อ
จุดีขึ้นมันฮ้อนมันสิฮ้อน
มาเล่นประมาณนี้แหละเพิ่นอยากนั่งเรือในช่วงเช้าอยู่เด้เพิ่นจะเข้าห่มอยู่ เดี๋ยวไปเอาแนวตั้งห่มก่อนครับพอไปเอาแนวตั้งห่มมาทางพุ่นเนาะ หืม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  เอาเอาเอาไปแม่ไปหาพ่อพุ่นน่ะ
ตานมาบ่ได้มานำกัน
ในทางเพิ่นขึ้นมา
ไปทางใดสิไปทางใดมามามา เอออยากไป อยากไปเนาะ
นี่มันมีภูมิใหม่ ขอนใหม่อยู่นี่แม่ ปกติทุกปีได้ปลาบูหลายๆ
อันนี้แตกออกมา จังไดว่ามันอยู่
มันตายคือเก่า
อยู่บ่ได้มันอยู่ได้อยู่เด้
น้ำมันตื้น ย้อนแสง ช่วงเช้า อือฮึตอนแล้วครับ โอ้บักกา
โอ้ยขออยากขึ้นฟังนี่นะเบิ่งรุ่นเต้ยล่ะ
เดี๋ยวจะดีให้ขึ้นฟังอยู่ หือเอาแล้วแม่ ติดแล้วบ่ ติดอีหลีติดอีหลีปลาบู
อืออีหลีตัวนี้แหม
โอ้โหปลากา มันปลาบูคือกินคอยแท้
โอ้ยหอดบ่รู้สึกเลย
นี่ครับมาอีกแล้วโอ้สวยอยู่ตัวนี้ ปลาตัวสวยอยู่ เห็นบ่
ลงไหม อ่าลงแล้ว
ตอนแล้วเอาลงก็ตอนเลยของแม่เอาของแต่กิดแล้วแม่ติดแล้วโอ้
เอ้ย้
โอ ตัวใหญ่ตัวนี้
เสียดายเด้
<laughs> อย่าขาด มันติด
เครียดเด้ ว่าสิดึงปลาใหญ่แน่ว่าซั่น
อืมอยู่อยู่อยู่บ่
มันก็คล้องกันนะกะด้อเนาะมัน อันนี้มันหลายคักเนาะ
สวยครับสวยตัวนี้ อ้าวน้ำคือตื่นเดี๋ยว มันบ่ได้ตื่นดอกแต่ว่ามันน่าจะข้างขอนครับ
มันข้างข้าง
มันเป็นเหอะเนาะอยู่นี่เนาะ อืม
แต่ว่าเอาลงตอดโลด
อืม ดังตรึกเลย ปลา ปลาตอดแห้งอยู่ไหม อืมตัวใหญ่แม่ตัวนี้ ขึ้นหมดเลยโอ้ปลาบูครับ <laughs> ถามว่าปลาบูเห็นบ่ ไอ้อีหลี บูครับ
อืมสิบ่ได้
ลงแล้ว นั่นแม่บ่ลง จักว่าข้างหยัง ข้างคอนบ่แม่ มันติดต่อแล้วแม่อยู่แล้ว โอ้ตัวปลา
เอาไปมาหาหมองของ กินเรียฟรี่ ของไม่เสียเยียฟรี่อีก
<laughs>
เยียเลยสิอีก
เป็นการอ้อยเหยื่อปลา เป็นแผนมันบ่แม่
หืม
แผนอ้อยเหยื่อปลาบ่ อืม โอ้ตัวปลาแม่
มันตื่นบ่นี่
นี่นี่แม่มาแล้วแม่
โอ้โห ปลาผู้ใหญ่อีหลีเอ้ามาหาหนูเลยเว้ย
ปลาบูครับ
ไอ้ครูนึง บัดบ่
อยู่อยู่อยู่แล้วแม่ปลาบูครับ
โอ้ ยแม่
ของแท้โตใหญ่
ได้แล้วจ้าได้แล้ว ตัวใหญ่เด้อบานนี้ใหญ่กว่าของเต้ยเด้อบานนี้ เออ ปลดจังไหนเนาะบานนี้เอาเต้ยปลด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเตะเขาได้ปลดอยู่นี่ เพียโตครับ ผมตกได้เนาะ อ่านี่แม่ได้ครับ ตัวใหญ่เลย
คันมาหม้องนี้ของโลด ไปหมองไข่
ติดแล้ว แม่แม่
โอ้ข้าแต่บังน้ำเตยโอ้ย
โอ้บูหน่อยครับ ตัวนี้ปล่อยบ่ได้นะครับว่าจะปล่อยมันกินเลิกเนาะ ไว้ก่อน หัวแม่มันจมง่ายปลามันก็เลยตอด บ่ค่อยติดปานใด
ไป
เดี๋ยวปล่อยก่อนแม่ปล่อยให้มันขึ้นก่อน เอาติดแล้วแม่ โอ้ไงอีกแล้วแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวะ
ปล่อยเลยป่ะนี่ นี่อยู่ตัวใหญ่ครับบู
ปลาบูอีหลีลงปลาบูอีหลีตัวนี้แม่
นี่มาดงปลาบู สองตัวเลยครับปลาบู
เออหันใจใหญ่ลงอกน้ำวันละ ไปดี
ไม่เลยครับ มันขางเงี้ยบ่ยอมลง
ยังมาข้างอิหยังแล้วลงไปในหัน
มันเป็นคอนนะเออเป็นพุดอะ มันดึงขึ้นมันติดรถ เป็นงาไผ่ครับกอไผ่อยู่นี่กอหนึ่งพุดโอ้ยกินแล้ว
เอาไปทางพี่ก่อน หัวทุนคือสกปรกแท้
แม่เอาแล้ว ยานมันปลาบูติดอยู่แม่นั่นอีหลี <laughs> ตอนที่เดียวเท่านั้นที่ปลาบูตอนเรานอนได้เอาแม่ของแม่ก็ถึงแล้ว นี่ โอ้ยหลุดลงเรือ
ปากกาหน่อย
ไว้ครับตัวนี้
พอดีเลยจับปล่อยนี่เด้อ
เอาปลาบูตัวกัน
ตัวน้อยปล่อยขึ้นไป เขาอีก
ตัวหนึ่งครับ อยู่รถขอแค่จุดีได้อยู่ห่มเย็นๆก็พอแล้วแต่ ลากแล้วของแม่ นี่อยู่โอ้ปลาแม่
โอ้ยโอ้ยปากกาหน่อย เพิ่นไปซะ อืออืออือ
กาครับ ตัวนึงเนาะ ต่อที่ได้ไหม
เทียเดียว แสดงว่ามี
หอดพื้นแต่โดดแล้ว ขยับทุนดีกว่าวาอยู่ อือฮึ คือปลาบูแท้ อืมปากกาครับสวยอยู่ใส่นี่ หึ เซาตอดเล่นบ่ แสดงว่าปลาเบิดแล้วครับ <laughs> แต่ละจุดก็จะประมาณนี้ โอ้จุดนี้ปลามันหลายอยู่เพราะมันมีขอนไม้
ตั้ง กิน เงี้ยหลายสิ
อิ่มไปแล้วบางตัว หึ จอดที่ไหนไหม ที่จะเป็นปลากาน้อย
ถุนมันใหญ่โพด
แต่อ่านออกอยู่ทุนแต่ ของแม่ทุนน้อยๆนะอ่านยากอยู่ มันจมง่ายโพด อือ มีหยังล่ะ
อีกแล้ว
<laughs> ขาบกึบลงไปเลยไหม <laughs> บูครับอ้าโถ่
ไอ้ลงก็ได้เงี้ยก็เลยเอาลงมันมันตอดก็เลยสิทุบมัน
<laughs> ตกเรือเด้อ อันนี้ปลาเฮาครับ เอาเอาเทออกหอนทั้งนอก <laughs> เทอยู่ในน้ำนี่ไปแล้วเด้นี่
โอ้
<laughs> ควรจะดีควร ดดองดอง
จะได้เห็นพ่อ
ปากกาส่วนหลายเฮา ก็เป็นปากกาน้อยครับ
ส่วนหลายเป็นปลาบู
ส่วนหลายเป็นปลาบู
โอ้ มื้อนี้เราได้ปลาบูเยอะเลย
ปากกาก็เป็นปากกาน้อย เป็นโล่นะครับ รวมกับบักหอย <laughs> ประมาณนี้เนาะปลาบูเจ็ดแปดตัวครับ บูตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอามาเบิดแล้วเพราะว่าบางตัวมันกินเลิกเนาะปล่อยบ่ได้กับปากกาคือกันครับ ก็ถือว่าได้ปลาหลายอยู่ทำนี้เนาะตกปลาเที่ยแรกกับแม่อยู่หนองทุ่งใหญ่ครับ กลับบ้านก่อน
ไป
บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราป่นปลาครับป่นปลาบูเนาะที่เราได้มาครับ เอามาป่น สามสี่ตัวเนาะนอกนั้นปลากาน้อยก็จะเอาไปทอดครับ ปลาบูป่นนี่สุดยอดครับมื้อนี้ป่นแค่สี่ตัวก็พอกินแล้วล่ะเนาะ อันนั้นจะเป็น หอมนะครับ หอมกับพริกเผา เอาไปจี่เนาะพริกเนาะใส่ป่นครับ สุกแล้วครับปลาบู ป่นปลาบูนี่สุดยอดเลยล่ะ ต้มใส่น้ำปลาแดกนิดนึงครับ น้ำปลาแดกปลาร้าเรานี่ล่ะ เดี๋ยวปลาเราจะทอดเนาะ
จะไม่กินผมชัก
<laughs> ฮ้อนอยู่ตัวนี้
เอาเนื้อปลาบูปลาบูนี่ปลาบ่ค่อยมีก้างปานใดครับ
ยิ้มไปยิ้มมาเศร้า
เนื้อนี่เต็มเต็มเลยล่ะปลาบู เนื้อนิ่มๆเนาะ เหมาะกับการมาเฮ็ดป่นเลย
ยิ้มละ ยิ้มหน่อยวะ
แดกบ่นี่
แตก
น้องแยม มาเข้าครัวซอยแม่เลย
ไปไปไป เสียไปทางนอกไกลๆ
ดูด้วยนะควรติดอาหาร
เอาไปเสียบไปหัน
เสียบไปนะลูกน้องแยม
พี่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 
ถ้ามีแต่ตัวอ้วนๆ ตำเนื้อปลากับบักพริกใส่กันนะครับ ก้างเบิดบ่นี่แม่
เบิด บ่เบิดก็คาคอเท่านั้นล่ะ
<laughs>
<laughs> คาคอไผก็รู้
คือเห็นอยู่ก้างเลย
ลูกเอาขึ้นมาได้มันถึงเลี้ยวไร
เอาขึ้น หลายจั่งใดอั่น ผักตอกจอกบ่ทันได้ครึ่งถ้วยอยู่ทางเทิง ใส่น้ำต้มปลาแดกนะ
หาที่ย่างได้แบบเงือดไหลแบบ
น้ำต้มปลาแดก
จ้ะพอแล้ว
ปรุงแล้วแม่นบ่
พอแล้ว ใส่หอมใส่อันนั้นบ่ได้เฮ็ดหยังยากน้ำต้มปลามันนัว
เขียนให้ดำข้างนึง ปาด คน
ป่นปลาบู
ตกอยู่ได้นี่ฮ้อน
คนบาบูไหม
สุดยอดครับ
เอ้า
ง่ายแค่นั้นตันเลย
ปลาบูเนื้อนิ่ม
มา เพื่อนมันจะเป็นตัว ใส่ใส่
อืม
ใส่ ใส่ทับเสียงทับหยังเฮาหา ใส่มันมัน
นี่เกียร์นะ
เจาะสว่างยังบ่ได้ใส่พอ
มันบ่แพงเหรอ
กินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้เราป่นปลากับทอดปลานะครับ มีย่างเนื้อนำเนาะ
ไปในตลาด
มากินข้าวแลงนำกันครับ
อ่าเอากัน
มาเด้อจ้ากินข้าวจ้า
ก็ให้แม่กัน
นะครับมา นี่อย่างแนวป่นปลา
ว่า
ป่นปลาทอดปลาแล้วก็ย่างเนื้อ
แต่แนวแปลกคน
แซ่บ
นะครับ ป่นปลาบ่ได้กินโดนแล้วเด้ป่นปลา
ว่า
ปลากินนับ
บูนี่
เนื้อแข็งๆเลย
อ้าว แต่แซ่บนะ ผักก็มีครับผักในสวนเรานี่ล่ะ
เอาอย่าง
อันนี้ผักกระโดนอันนี้ผักกระเดา
อืมเอากันต่อมา
ผักกะโดนกะเดา
กินผักตลาดบ่ได้
เออ
อู้ ฝนครับทางพู้น
โอ้ยแม่นี่แม่บอก
ฝนมาแล้ว
กินข้าว
บรรยากาศในช่วงแลงแลงครับ
แม่ไม่ค่อยหูผล
อืมอืมจ้ะ
เออ
บรรยากาศในช่วงแลงแลงมันฝนตกทุกมื้อในช่วงนี้
เอาสร้างใหม่ ตกแห้งเลย
ตกมาอีกแล้ว
ทำ
ย่างเนื้อไว้นำ
ทำทำยังไง
ย่างเนื้อกินนำครับ
ตำแจ่วใส่เข้ากันบ่ยัง
ใส่ผัก
มันก็แต่ว่าผม
คนใหญ่มาแล้วครับ ตกแล้วพร้อมข้างหน้าเนาะ แล้วก็ มาทางเราอีกคือเก่าครับ บรรยากาศ ช่วงแลงๆนะครับเนาะ ก็มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ แต่น้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ